นะพิสูจน์ข้อกอไก่อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำการคอสครับกอไก่ เราจะคอสไว้ยังไงครับ A เรา R ใหญ่ R เล็ก B R ใหญ่ R ใหญ่ เราคอสออกมาเราจะได้ดอกสีแดงหมดไหม ลองคอสดู R ใหญ่ R เล็ก คอสกับ R ใหญ่ R ใหญ่นะครับ นั้นรุ่นลูกที่ออกมาเนี่ยนะเราทำการคอสเราได้เป็นอะไรครับ R ใหญ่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  R เล็ก R ใหญ่ R เล็กสังเกตไหมครับว่าเราได้ R ใหญ่หมดเลย นะได้ R ใหญ่หมดเลยแสดงว่าเป็นดอกสีอะไรทั้งหมดครับ สีแดง นะเป็นดอกสีแดงทั้งหมดเลยนะก็ตรงตามนี้เลยครับ นะที่เป็นดอกสีแดงหมดเลย นะแต่มีคำว่าแต่ว่า A เรานะครับไม่ได้มีจีโนไทป์เดียวกันนะ A กับ B A เป็น R ใหญ่ R เล็กส่วน B เป็น R ใหญ่ R ใหญ่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมกอไก่ถึงผิด นะทำไมกอไก่ถึงผิด โอเคนะผ่านนะครับ นะต่อมาก็ไปดูข้อขอไข่ ขอไข่ B กับ C ใช่ไหมครับ B กับ C มีโอกาสเป็นเหมือนกันไหม B กับ C B กับ C ก็เหมือนกอไก่ใช่ไหม นะ B กับ C ก็เหมือนกอไก่ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น B กับ C เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็น R ใหญ่ R เล็กหรือ R ใหญ่ R ใหญ่ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้น ข้อขอไข่ก็ผิด ต่อมามาดูข้อคอควาย ข้อคอควาย A กับ C นะเพราะฉะนั้นเราต้องคอสกันแล้วให้ได้75นะครับต่อ25มาพิสูจน์คอควายกันว่าเราคอสแล้วเราได้ไหม นะครับข้อคอควาย คอควายนะครับกำหนดให้ A เราเป็นอะไรดีครับ75ต่อ25 A เป็น R ใหญ่ R เล็ก แล้วก็ C เป็น R ใหญ่ R เล็ก นะครับทำการคอสกันเลยครับ อันนี้รุ่นพ่อแม่นะรุ่นพี่ครับรุ่นพ่อแม่ R ใหญ่กับ R ใหญ่นะครับคอสกันก็ได้เป็น R ใหญ่ R ใหญ่ นะ R ใหญ่เจอ R เล็ก ตรงนี้นะ เป็น R ใหญ่ R เล็กนะครับต่อมาก็เป็น R เล็กเจอกับ R ใหญ่ เป็น R ใหญ่ R เล็ก สุดท้ายครับ R เล็กเจอ R เล็กก็เป็น R เล็ก R เล็ก นะนี่ก็คือรุ่น F อะไรครับ F1 เป็นรุ่นลูก นะหลังจากที่เราคอสแล้วเนี่ยเราได้ตามตารางไหม75ต่อ25ไหมครับ75คือดอกสีแดง25คือดอกสีขาว นะแล้วเราก็จะได้นะครับ นะพอเราขึ้นด้วยต้นด้วย R ใหญ่หมดเลยใช่ไหมครับ R ใหญ่คือดอกสีแดง ตรงนี้นะ เป็น 75% ต่อ R เล็กนะครับ R เล็กคือ 25% นะหรือเป็นดอก สีแดงนะครับ75% ต่อดอกสีขาว 25% ครับ นะเพราะนั้นข้อนี้นะครับตอบข้อคอควาย นะส่วนข้ององูเนี่ย ข้ององูถ้าเราทำการคอสกันแล้วเนี่ย50 50ก็คืออัตราส่วนเท่าไหร่ครับ อัตราส่วน1ต่อ1นะ1ต่อ1ถามว่า A กับ D จะเป็นลักษณะของ จีโนไทป์แบบเดียวกันไหมไม่ครับ1ต่อ1เราจะได้นะครับถ้าเราพิสูจน์นะครับอัตราส่วน1ต่อ1ถ้าเราพิสูจน์ก็จะได้เป็น R ใหญ่ นะครับ R เล็กคอสกับ R เล็ก R เล็ก นะเพราะนั้น รุ่นลูกนะครับอันนี้รุ่นพ่อแม่นะ รุ่นลูกที่เราได้ออกมาเนี่ยเราได้เป็น R ใหญ่ R เล็ก R ใหญ่ R เล็กแล้วก็ R เล็ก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  เห็นไหมครับตรงนี้เป็น1ต่อ R เล็ก R เล็ก1นั่นแสดงว่าจีโนไทป์เราไม่ได้เหมือนกันเลยนะ I R เล็กกับ R เล็ก R เล็ก นะครับ ก็เป็นที่มาว่าทำไมงองูถึงผิด โอเคนะตอนนั้นโจทย์ก็สวยอยู่ครับ ผ่านนะข้อนี้นะครับ ต่อมาในข้อถัดไป เป็นลักษณะ ขนบ้างนะครับ ลักษณะของขนสีดำของวัว เป็นลักษณะเด่น นะเด่นดำเป็นเด่นนะครับให้แทนเป็น อาลีน B ใหญ่ แล้วก็ขนสีแดง เป็นลักษณะด้อย นะแทนเป็นอาลีน B เล็ก นะครับถ้าลูกวัวตัวหนึ่งมีจีโนไทป์เป็น B ใหญ่ B ใหญ่ พ่อและแม่มีจีโนไทป์ได้หลายแบบยกเว้น ยกเว้นข้อไหนครับ นะเพราะฉะนั้นการที่พ่อ และแม่นะมีจีโนไทป์ นะเป็น B ใหญ่ B ใหญ่แล้วก็ B เล็ก B เล็กเนี่ยลูกที่ออกมาจะมีลักษณะเดียวก็คือได้เป็น B ใหญ่กับ B เล็กนะครับ นะเพราะฉะนั้นเราลองดูกอไก่เราลองคอสดู นะกอไก่เราคอสถ้าเราไม่คอสเราก็รู้เลยนะใช่ไหมครับ พ่อแม่ B ใหญ่ทั้งหมดเลยนั้นลูกที่ได้ออกมาก็โอเคครับเป็น B ใหญ่ นะกอไก่ไม่ต้องคอสก็รู้แล้ว ขอไข่ เป็น B ใหญ่อีกไหมครับ B ใหญ่ B ใหญ่กับ B ใหญ่ B เล็ก ขอไข่ลองคอสดูครับขอไข่B ใหญ่ B ใหญ่ คอสกับ B ใหญ่ B เล็ก ได้ รุ่น F1 ออกมานะครับเป็นอะไรครับ B ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ B เล็ก B ใหญ่ B ใหญ่ แล้วก็ B ใหญ่ B เล็ก นะเพราะนั้นถามว่าได้รุ่น B ใหญ่ไหม ลูกวัวตัวหนึ่งมี B ใหญ่ไหมครับมีนี่ไง B ใหญ่ นะครับมี B ใหญ่เพราะฉะนั้นขอไข่ก็ ถูกครับ คอควาย ลองพิสูจน์คอควาย คอควายเป็น B ใหญ่ B ใหญ่ B เล็ก B เล็ก คอควายมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคอควาย เป็นไปได้ไหม B รุ่น P ครับ B ใหญ่ B ใหญ่ คอสกับ B เล็ก B เล็กเพราะนั้นรุ่น F1 ได้ออกมาเป็น B ใหญ่ B เล็กหมดเลยถูกไหมครับนะได้เป็น B ใหญ่ B เล็กหมดเลย ไม่มีโอกาสเป็น B ใหญ่ได้เลยเพราะฉะนั้นข้อคอควายชัดเจน นะข้อคอควายครับไม่มีโอกาสที่จะเป็น B ใหญ่ B ใหญ่ได้เลย นะลูกที่ได้เนี่ยเป็น B เล็กหมดนะ B ใหญ่ B เล็กหมดครับ ตอบข้อคอควายนะข้อนี้ที่ ลักษณะไม่เหมือน นะครับแตกต่างจากพวก ลองดูงองู งองูมีโอกาสเป็นไหมครับมีโอกาสที่ได้ลูกเป็น B ใหญ่ B ใหญ่ไหม งองูเราทำก่อนคอสดูงองู นะเพราะฉะนั้นข้ององูเราจะได้เป็น รุ่นพ่อแม่ B ใหญ่ B เล็กคอสกับ B ใหญ่ B เล็กลองคอสดูครับ เราคอสแล้วเราได้ ออกมาเป็นยังไงครับทำการคอสแล้วรุ่น F1 นะรุ่น F1 ที่เราได้นะครับB ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ B เล็ก B ใหญ่ B เล็กแล้วก็ B เล็ก B เล็ก นั่นแสดงว่าเราก็ยังได้ B ใหญ่ใช่ไหมครับรุ่น F1 นะได้ B ใหญ่ เพราะฉะนั้นงองูก็ถูก1ข้อ ต่อมาข้อถัดไปครับ สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งมีจำนวนโครโมโซม ของเซลล์ร่างกายเท่ากับ8เน้นตรงนี้เลยครับ โครโมโซมของเซลล์ร่างกาย นะมีค่าเท่ากับ8นะเซลล์ร่างกายเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อการเจริญเติบโตใช่ไหมครับนะแบ่งจาก1เซลล์เป็นเท่าไหร่ แบ่งจาก1เซลล์เป็น2เซลล์ อันนี้คือโครโมโซมนะครับของเซลล์ร่างกาย นะแบ่งจาก1เป็น2โครโมโซมลดลงไหม ถามก่อนครับโครโมโซมลดลงไหมครับ ไม่ลดลงนะโครโมโซมเท่าเดิมนะครับโครโมโซมเท่าเดิม โครโมโซม นะครับเท่าเดิมไม่ลดลงนะ โอเค เพราะฉะนั้นก็เลยถามต่อว่าแผนภาพในข้อใดที่แสดงกระบวนการแบ่งเซลล์ สืบพันธุ์ เพราะฉะนั้นการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์นั่นหมายความว่า จำนวนโครโมโซมจะต้องลดลงครึ่งหนึ่ง นะครับ นี้เราเพิ่มไปครับ จำนวนโครโมโซม ลดลงครับ ครึ่งหนึ่ง ข้อนี้ง่ายเลยใช่ไหมนะถามเซลล์สืบพันธุ์ใช่ไหมครับ นะโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งถามว่าสิ่งมีชีวิต ชนิดนี้นะข้อไหนที่ถูกต้องที่สุดครับ เราก็มาดูว่าในช้อยเราอะเห็นไหมเริ่มที่8หมดเลยครับ8นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์โครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง นั่นแสดงว่ารูปต่อไปต้องเหลืออะไรครับต้องเหลือ4เรียบร้อยกอไก่ไปแล้ว ขอไข่เรียบร้อยครับมีคอควายกับงองู นะครับคอควายกับงองูเพราะนั้น นะครับหลังจากนั้นนะครับโครโมโซม ลดลงจาก8เป็น4จาก8เป็น4คราวนี้การแบ่งเซลล์ก็จะแบ่งจาก1เป็น2เซลล์แต่จำนวนโครโมโซมยังเท่าเดิมนะ แบ่งจาก4นะครับแบ่งจาก4แบ่งจาก4นั้นต่อไปนะครับ เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น2หรือเป็น4เวลาเราแบ่งต่อไปอีก นะจาก1เซลล์เป็น2เซลล์นั้นขณะที่แบ่งเซลล์ออกไปอีกนะครับ จำนวนโครโมโซมจะต้องเท่าเดิม นะครับเพราะนั้น2ตัดนะครับจำนวนโครโมโซมต้องเท่าเดิม4ครับ นะเพราะนั้นมันจะลดลงกรณีที่เริ่มตั้งแต่เซลล์แม่นะจาก8เหลือ4ครับ นะจากนั้นจาก4แบ่งออกมาก็จะเหลือ4เหมือนเดิม นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราเขียนแผนภาพออกไปอีกก็จะเป็น4นี่ก็จะเป็น4ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น4อันนี้ก็จะเป็น4นะเพราะฉะนั้นตอบข้อคอควายครับข้อนี้ ผ่านนะครับสำหรับข้อนี้ผ่านนะต่อมาลองดูในข้อถัดไปครับ สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง มีโครโมโซมในเซลล์ร่างกาย 44 แท่ง ถามว่าจำนวนโครโมโซมในเซลล์สืบพันธุ์เนี่ย และไซโกตของสิ่งมีชีวิตเนี้ย มีค่าเป็นเท่าไหร่ แน่นอน เซลล์ร่างกาย 44 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเซลล์สืบพันธุ์ต้องเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์ร่างกาย เหลือเท่าไหร่ครับ 44 ตรงนี้ก็ต้องเหลือ 22 แท่ง ไปดู choice เลย เซลล์สืบพันธุ์ต้องเหลือ 22 ครับ 44 ตัดไม่ ข้อคอควายก็งองู และโจทย์ถามว่าและในไซโกตไซโกต หมายถึงการผสมกันแล้วใช่ไหม นะการผสมกันนะครับระหว่าง เพศผู้กับ เพศเมีย นะเพราะนั้นทำการผสมนะครับเพศผู้เป็นเท่าไหร่ครับเป็น22เพศเมียเป็น22เพราะนั้น22ลง22สุดท้ายไซโกตเราได้เป็นเท่าไหร่ครับ44แท่ง นะเพราะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้ององูครับ ย้ำนะไซโกตคือการผสมแล้วนะไซโกตคือการผสมเซลล์นะครับ เพราะนั้นเซลล์ ผู้กับเซลล์เมียนะครับ ผสมกันก็ได้เป็น44แท่งนะครับตอบข้ององู นะตรงนี้เรายังไม่ลืมนะคำว่าไซโกตคืออะไรครับไซโกต ไซโกตคือ เซลล์ไข่ใช่ไหมครับเซลล์ไข่บวกกับ เซลล์ อสุจิ นะครับเราได้เป็นไซโกต นะเพราะนั้นเซลล์ไข่เราคือ22บวกกับ เซลล์อสุจิคือ22เพราะนั้นไซโกตก็ได้44ต่อมาข้อที่8นะข้อที่8จากโครโมโซม ของเซลล์ร่างกายของมนุษย์ผู้ที่มีโครโมโซมดังภาพจะมีลักษณะเป็น อย่างไรและเพศใดดูที่เพศก่อนถ้าเจอข้อสอบนะ ข้อนี้ดูที่เพศก่อนที่วงตรงนี้ครับ คู่ที่23คู่ที่23เราเป็นเพศอะไรครับคู่ที่23 x กับ y x กับ y นะ x จะใหญ่กว่า y ใช่ไหม x จะใหญ่กว่า y x กับ y เป็นเพศชายตัดเพศหญิงทิ้ง ปกติไหม ปกติไหมเราก็ต้องไปดูรูปจำนวนโครโมโซม ไม่ปกติ แน่นอนนะครับเพราะว่า เกิดจากคู่ที่10เท่าไหร่ครับ13นะ เกินมา1ใช่ไหมครับ โครโมโซม นะคู่ที่13เป็นไงครับเกินมา1แท่งตรงนี้เราต้องรู้ว่าเป็นโรคอะไร นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ ถ้าเราดูจากโจทย์นะครับโจทย์บอกว่าปกติ กับผิดปกติเพราะนั้นเกินผิดปกติแน่นอน นะเกิดที่เพศชายนะครับนะไม่ได้บอกถามโรคเนาะ ตอบข้อคอควาย ต่อมาครับก็ลองไป ดูข้อที่ 9ข้อที่ 9ถามว่า คู่ แต่งงานใดมีความเสี่ยงที่ลูกจะเป็นโรค ทาลัสซีเมียมากที่สุด นะเสี่ยงมากที่สุดโดยกำหนดให้ นะครับสี่เหลี่ยมกับวงกลมนะสี่เหลี่ยมโป่งกับวงกลมโป่งปกติ นะแต่ถ้าสี่เหลี่ยมกับวงกลมที่เป็นครับครึ่งหนึ่งเป็นพาหะ แต่ถ้าทึบหมดเลยป่วยเป็นโรค เพราะนั้น ความเสี่ยงใครที่มีโอกาสเสี่ยงมากที่สุด สมมตินะครับเรากำหนดเป็นตัวแปรแล้วกัน โรคทาลัสซีเมียคนปกติ นะปกติให้เป็นทีใหญ่แล้วกัน นะทีใหญ่ ปกติ นะเป็นโรคเราให้เป็นทีเล็กแล้วกันครับ ทีเล็ก นะเป็นโรค ทาลัสซีเมียอย่างเงี้ยจะง่ายกว่านะครับนั่นแสดงว่าข้อกอพ่อเป็นพาหะใช่ไหม นะครึ่งหนึ่งสว่างครึ่งหนึ่งมืดพ่อเป็นพาหะใช้แทนเป็นตัว ทีใหญ่ทีเล็ก แม่เป็นพาหะทีใหญ่ทีเล็ก ลองคอสดูกอไก่เรา นะมีพื้นที่อยู่กอไก่เราลองคอสดูครับกอไก่ ทีใหญ่พ่อ คอสกับทีเล็ก ทีใหญ่ทีเล็กของพ่อคอสกับทีใหญ่ทีเล็กของแม่ ได้เป็นอะไรครับได้ F1 นี้เราคอสเป็นแล้วเนาะ ทีใหญ่ทีใหญ่ ทีใหญ่ทีเล็กทีใหญ่ทีเล็กแล้วก็ทีเล็กทีเล็กนั้นมีโอกาสเป็นเท่าไหร่มีโอกาสเป็น ถ้าเราเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์ก็คือเท่าไหร่ 25% เอง น้อยมาก นะโอกาสน้อยนะครับแต่ก็ถามว่ามากสุดนะ ก็ถามว่ามากที่สุดนะครับ มีใครน้อยกว่ากอไก่ไหม กอไก่ 25% ใส่ไว้ก่อนเลยกอไก่การลืม นะ 25% ขอไข่ ขอไข่เป็นไงขอไข่ ขอไข่พ่อพาหะ ทีใหญ่ทีเล็กแม่เป็นเลยครับทีเล็กทีเล็ก ไปดูแม่ กับพ่อคู่นี้ขอไข่ ทีใหญ่ทีเล็กคอสกับทีเล็ก ทีเล็ก ได้รุ่น F1 ออกมานะรุ่นลูกออกมา ได้เป็นอะไรครับ T ใหญ่ T เล็ก T ใหญ่ T เล็ก T เล็ก T เล็กแล้วก็ T เล็ก T เล็กนั่นแสดงว่าโอกาสที่เป็นทาลัสซีเมียกี่เปอร์เซ็นต์ 50% ถือว่าสูงมากนะ50นั่นแสดงว่ากอไก่เราสามารถตัดได้เลยนะครับน้อยสุดก็ถามว่ามากสุด ไปดูคอควาย คอควายพ่อเป็นเต็มๆเลยครับ ทีเล็กทีเล็ก แม่ไม่เป็น ทีใหญ่ทีใหญ่ คอสเลยครับข้อคอควาย รุ่นพ่อพ่อเป็นทีเล็กทีเล็กแม่เป็น ทีใหญ่ทีใหญ่ทำการคอสเลยได้รุ่น F1 หรือรุ่นลูกออกมา อันนี้ก็คือ ไม่เป็นใช่ไหมเป็นพาหะอย่างเดียวใช่ไหมครับ ที่ได้เราจะเป็นแบบนี้ นะเพราะนั้นขึ้นต้นด้วยทีใหญ่หมดเลยไม่เป็นครับ โอกาสน้อยมาก นะโอกาสน้อยมาก เป็นแค่พาหะเนาะเป็นแค่พาหะ นะครับเป็นพาหะก็คอควายก็เป็น0นะ 0% คอควายก็ไม่ใช่แล้วครับ 0% ตัดเลยคอควาย ไม่ใช่ไม่เป็นนะเป็นแต่เป็นพาหะ งองู งองูครับพ่อ เป็นไหม พ่อไม่เป็น ทีใหญ่ทีใหญ่แม่เป็นครับทีเล็กทีเล็ก มาดูพ่ององู ทีใหญ่ทีใหญ่คอสกับทีเล็กทีเล็ก แน่นอนรุ่น F1 ได้ออกมาทีใหญ่ทีเล็กหมดเลยใช่ไหม เหมือนกับข้อ งองูเหมือนกับข้อคอควายเนาะ ได้ทีใหญ่ทีเล็กมาหมดเลยครับนะก็ 0% นะเป็นพาหะ เพราะนั้นแน่นอนข้อที่เป็นมากที่สุดขอไข่ครับ 50% ตอบได้เลยข้อขอไข่ ตรงเนี้ยถ้าเราเจอโจทย์แบบเนี้ยกลางภาคให้เรา สมมตินะครับตัวอักษรไปเนาะให้เราสมมติไป ต่อมาขออีกข้อหนึ่งข้อที่10ครับ ข้อสุดท้ายครั้งหน้าก็จะเป็นตะลุยโจทย์แล้วเนาะ อ่านสถานการณ์ต่อไปนี้ นะครับบอกว่าข้าวโพดดัดแปรพันธุกรรม นะผลิตสารที่เป็นพิษต่อหนอน ดีหรือไม่ดีครับผลิตสาร ดีนะเพราะว่าป้องกันหนอนเจาะข้าวโพด นะซึ่งเป็นแมลงที่เป็นศัตรูของข้าวโพดแต่เมื่อเรนูของข้าวโพดเนี่ยดัดแปรพันธุกรรมปลิวไปตกที่ใบของต้นรัก ก็เลยทำให้หนอนของผีเสื้อจักรพรรดิเนี่ยที่กินใบ ต้นรักเนี่ย นะครับที่เป็นอาหารเจริญเติบโตช้า มีอัตราการตายสูงขึ้น ถามว่าจากสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยควรที่จะวางแผนอย่างไรเพื่อรับมือผลกระทบที่มีต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม เราควรจะมีการรับมืออย่างไรครับ ข้อ1ปลูก ข้าวโพดดัดแปลงร่วมกับต้นรักเลย เพื่อกำจัดหนอน อันนี้เป็น วิธีการรับมือไหมไม่นะครับนะไม่ได้เป็นวิธีการรับมือที่ถูกต้องเลย นะยิ่งเราปลูกปริมาณหนอนก็ยิ่งเยอะขึ้นใช่ไหมครับงั้นข้อที่1ตัดเลยครับนะ1ตัด ข้อกอตัดข้อคอควายตัด ข้อ2ครับปลูก ข้าวโพดดัดแปลงพันธุกรรมบนพื้นที่ห่างไกลจากต้นรักห่างไกลยิ่งห่างไกลมากยิ่งดีใช่ไหมครับเพราะเราจะไม่ได้รับหนอนจากต้นหลัก นะก็มีปริมาณน้อยน้อยลงข้อ2ถูกครับ ข้อ3ปลูกต้นไม้ใหญ่เป็นแนวกั้นลม ระหว่างแปลงข้าวโพดดัดแปลงพันธุกรรมกับต้นรักนั้นการปลูกแนวกั้นลมเพื่อไม่ให้อะไร เพื่อไม่ให้ละอองเรณูเนี่ยปลิว นะไปตกที่ใบ ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นข้อ3ก็ถูก นะตอบข้อ2และข้อ3โอเค นะครับโอเคครับนะเพราะฉะนั้นในครั้งหน้าก็จะ ติวสอบกลางภาคนะครับในเรื่องของ แบบหัดนะครับโครโมโซม DNA แล้วก็ยีน